ที่วัดตำหนักหรือชื่อเดิมก็คือวัดตำหนักชัยมงคล ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีสถานที่สำหรับบูชาอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เรียกว่า สิบหก ชาติรอด หรือสัตว์ สิบหก ชนิดในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ซึ่งตั้งอยู่ในวังบาดาลทรัพย์อนันต์ ซึ่งมีองค์สิรินินการนาคราช เป็นพญานาคองค์ดำขนาดใหญ่อยู่กลางวังบาดาล ณ ที่นี้ผู้คนมากราบสักการะให้รอดพ้นปัญหาอุปสรรคสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาจากการเล่าขานของคนเฒ่าคนแก่ในสมัยพระยากาวิละได้ยกทัพหลังทำสงครามจากอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนก่อนจะกลับเข้าเชียงใหม่ก็ได้มาตั้งที่พักชั่วคราวณสถานที่แห่งนี้เนื่องด้วยมีความร่มรื่นมีต้นไม้นานาพันธุ์และมีสัตว์ป่าจำนวนมากและอยู่ใกล้บริเวณแม่น้ำปิงสถานที่แห่งนี้ระยะต่อมาก็เกิดชุมชนมีความเจริญรุ่งเรืองจึงได้มีการสร้างวัดตำหนักชัยมงคลขึ้นสถานที่